วันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิ์ผล ผู้กำกับสน.จักรวรรดิพร้อมด้วย พันตำรวจโทเอกรินทร์อุปเวศรองผู้กำกับจราจร พันตำรวจโทพงศิษฐ์เมฆแสงสีสารวัตรปราบปราม พันตำรวจตรีสุภโชคภูผาคุณสารวัตรปราบปราม นักเรียนนายร้อยตำรวจเทพศิรินทร์สุขจิตชั้นปีหนึ่ง ผนึกกำลังกับเครือข่ายประชาชน นางสาวแววตาสอนสุภาพ ประธานกกตรสน.จักรวรรดิ คุณบุญฤทธิ์พิพัฒน์สิริกุล เฮียเหลา บริษัท บี ออโต้พาร์ค อิมพอร์ต จำกัด คุณสุทัศน์สุขุมสวัสดิ์ คุณปีดาปรัตถจิรยา คุณธนพจน์อินทรพานิช คุณวิน อดิศยเทพกุล ณ อาสาสมัครตำรวจบ้าน ร่วมพิธีปิดการฝึกอบรมโครงการ ศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน D A R E ประเทศไทย โดยในกิจกรรมได้การมีการมอบรางวัลเรียงความแดจำนวน ห้า รางวัล รางวัลขวัญใจครูแด สาม รางวัล และมอบทุนการศึกษา แถมด้วยซาลาเปาอุ่นๆหอมกรุ่น สนับสนุนโดยร้านเฉินติ่มซำ ให้กับนักเรียนทุกคนได้อิ่มอร่อย ปิดท้ายด้วยการร่วมพลังร้องเพลง เด็กคือเด็กดี ณ โรงเรียนเผยอิง แขวงจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ออส พันลี รายงาน
บาลจักรวรรดิและคณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านผู้ใหญ่ใจดีประกอบด้วย คุณบุญฤทธิ์พิพัฒน์ศิริกุล หรือเฮียเหลา บริษัท B Auto Part Import จำกัด คุณสุทัศน์สุขุมสวัสดิ์ คุณปรีดาปรัชจริยา คุณธนพจน์อินทรพานิช ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะครูอาจารย์ ครูตำรวจแด และสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนครับ
สวปชสสนจักรวรรดิในนามของคณะกรรมการดำเนินโครงการแด ขอขอบคุณท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลามาร่วมกิจกรรมในพิธีปิดโครงการ การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ของสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ ตระหนักและเห็นความสำคัญ ของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ ในเด็กนักเรียน